สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอาริยะยาพันจันทร์นะคะดำรงตำแหน่งครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านคลองบันค่ะ ประจำชั้นห้องอนุบาลสองทับสองนะคะ หน้าที่โดยทั่วไปที่ดิฉันรับผิดชอบก็คือเกี่ยวกับการสอนเด็ก เกี่ยวกับการทำงานธุรการต่างๆในห้องเรียน การประเมินพัฒนาการเด็กในด้านต่างๆนะคะ แล้วก็ทีนี้งานที่รับผิดชอบเสริมก็คือเป็นเจ้าหน้าที่พัสดุของโรงเรียนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Haseebah Hamnah ค่ะ ผู้พิการทางการเคลื่อนไหวค่ะ ตำแหน่งผู้ช่วยครูผู้ดูแลเด็กของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านคลองบันค่ะ หน้าที่ที่ดิฉันต้องรับผิดชอบในแต่ละวันนะคะ คือตอนเช้าพอมาถึงโรงเรียน ดิฉันจะเข้ามากวาดขยะในห้องเรียน ในห้องคอมพิวเตอร์ เสร็จจากการแล้วเสร็จจากการกวาดขยะแล้วก็จะถูพื้น พอเสร็จจากงานถูพื้นแล้วก็จะไปช่วยคุณครูรับเด็กในตอนเช้าค่ะ พอเด็กรับเด็กในตอนเช้าเสร็จแล้วก็จะพาเด็กเข้ามาทำกิจกรรมในห้องเรียน ช่วยคุณครูสอนหนังสือให้กับเด็ก พอตอนเที่ยงก็จะพาเด็กไปทานอาหารในห้องในห้องครัวค่ะ แล้วก็แล้วก็งานที่รับผิดชอบคือจะเป็นงานเอกสารของศูนย์พัฒนาเด็กบ้านคลองบันค่ะ
อืมแล้วก็ จากที่น้องเขามาอยู่ที่นี่นะคะ ประโยชน์ที่เราได้รับจากน้องเขาก็คือ อย่างน้อยก็มีผู้ช่วยได้มาช่วยเราเพิ่มมาคนหนึ่งอะค่ะ จากการที่มาอยู่ตรงนี้เราไม่ได้มองน้องเพราะว่าเขาเป็น พนักงานหรือเจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็คือเหมือนกับว่ามาอยู่แบบพี่แบบน้องอยู่เหมือนครอบครัวเดียวกันนะคะคือพวกเราทำอะไรน้องเขาก็จะทำได้ทุกอย่างเลย เหมือนกับว่าน้องเขามาอยู่เหมือนไม่ใช่คนพิการเลยอะค่ะ แล้วก็ทีนี้เมื่อก่อนน้องเขาทำงานเกี่ยวกับ จากที่สัมภาษณ์มาน้องก็บอกว่าเขาทำงานถนัดเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะคะ แต่เมื่อมาอยู่ที่นี่ความแตกต่างตรงนั้นมันก็จะต่างกันไป เพราะว่ามาอยู่ที่นี่เราก็จะทำงานเกี่ยวกับเด็ก พัฒนาการเด็ก แล้วก็ทีนี้ งานด้านสุขภาพของเด็ก ซึ่งตอนนี้น้องก็จะช่วยเราได้ทุกทุกเรื่องเลยค่ะ จากที่มาอยู่ที่นี่สามปีนะคะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของน้องเขาก็คือตอนมาแรกๆอ่ะ บางทียังแบบ ตะกุกตะกักอยู่ยังไม่ได้ถนัดในเรื่องด้านนี้ แต่พอเขามาอยู่ไปนานๆ พอเขาได้มาสัมผัสได้มาลงมือปฏิบัติจริง ก็เหมือนกับครูคนนึงเลยอะค่ะ แบบตอนนี้ก็ขอชื่นชมอะค่ะในเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ เรื่องราวประทับใจที่เกิดขึ้นระหว่างที่ดิฉันเข้ามาทำงานที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านคลองบันแห่งนี้นะคะ ดิฉันรู้สึกว่ามีความสุขมาก มีความเป็น มีความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีในการทำงาน และรู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจในการทำงาน เพราะการดูแลเด็กเป็นงานที่ท้าทาย การที่จะทำให้เด็กไว้ใจและยอมรับเรา ถือว่าเป็นความท้าทายที่ความสามารถของเราค่ะ และก็ยังได้รับความรู้ในสิ่งที่ไม่เข้าใจ หรือไม่เคยทำได้ มีโอกาสได้แสดงศักยภาพตนเองอย่างเต็มที่ ทำให้มีความภาคภูมิใจมากขึ้นค่ะ ดิฉันได้เข้าร่วมกับโครงการ เจ็ดสิบ วันมหัศจรรย์ของฉันทุกซีซั่นเลยนะคะ และโดยเริ่มจากการงดกินอาหารที่มีรสจัด งดกินน้ำหวานประเภทชานมไข่มุก และดิฉันจะหันหันมาดื่มน้ำหวาน หันมาดื่มน้ำเปล่าแทนน้ำหวาน ดื่มน้ำเปล่าวันละแปดแก้ว ให้ได้วันละสอง ให้ได้วันละสองลิตรค่ะ และส่วนอาหารการกินนะคะ ดิฉันจะหันมาทานผักผลไม้ค่ะ ผักก็จะได้มาจากสวนของดิฉันที่ดิฉันปลูกเองนะคะ ส่วนเรื่องของการออมค่ะ ดิฉันได้รับเงินเดือน ก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งก็จะเก็บหักไว้เป็นเงินออมค่ะ และอีกส่วนหนึ่งก็จะเอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เอาไว้ใช้จ่ายในครัวเรือน ดิฉัน ดิฉัน และ และดิฉันยังมีอาชีพเสริมอีกอย่างคือปลูกผักขาย และเงินส่วนนี้ที่ดิฉัน เงินส่วนนี้ที่ขายผัก ดิฉันจะเอาไว้หยอดกระปุก เพื่อเอาไปเป็นเสาหลักในของครอบครัว เพื่อเก็บไว้ส่งให้ลูกเรียนต่อไปค่ะ
อืมพอพูดถึงเรื่องการปลูกผักใช่ไหมคะ ตรงนี้น้องก็ช่วยตรงนี้ได้มากเลยค่ะ เพราะว่าพื้นฐานที่บ้านน้องของเขาก็คือปลูกผักเกี่ยวกับพืชเศรษฐกิจพอเพียง ทีนี้น้องก็สามารถนำความรู้ตรงนั้นมาต่อยอดให้เด็กๆที่เรียนได้เลยค่ะ แล้วก็ทีนี้น้องเขาได้มาทำแปลงเศรษฐกิจพอเพียงให้เด็กด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าหลังจากนี้ เดี๋ยวน้องก็จะมีสคริปต์ให้ชมด้วยนะคะ เกี่ยวกับการปลูกผักเกี่ยวกับการ เอ่อทำเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยค่ะ
ส่วนเรื่องของการช่วยเหลือสังคมนะคะ ดิฉันจะเข้าร่วมโครงการการปลูกต้นไม้ การปลูกต้นไม้กับเพื่อนๆพี่ๆคนพิการค่ะ และดิฉันยังเป็นยังเข้าร่วมเป็นจิตอาสาของชุมชน ไปทำกิจกรรมทำความสะอาดสถานที่ต่างๆค่ะ ถ้าดิฉันมีโอกาสค่ะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการสนับสนุนโมเดลวันละสิบบาท ในปีนี้ดิฉันก็ได้ส่งเงินไปกองทุนครบหมดแล้วนะคะ ดิฉันภูมิใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการแบ่งปัน เพื่อสนับสนุนบริจาคและส่งต่อโอกาสให้เพื่อนคนพิการ ในการเข้าถึงการจ้างงาน คนพิการที่มีรายได้ มีงานทำในพื้นที่ของตัวเอง และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ
แล้วก็ดิฉัน ก็ขอขอบคุณบริษัท ดี เค เอส เอส ประเทศไทยจำกัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เปิดโอกาสให้น้องคนพิการหรือว่าน้องทั่วไปทั้งประเทศเนี่ยค่ะ ได้มีโอกาสมาทำงาน แล้วก็ได้มาอยู่กับ พนักงานที่แบบคนปกติทั่วไปมาอยู่ได้โดยไม่ว่าเหมือนกับว่าเขาไม่ทำงานแบบไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นคนพิการตรงนี้นะคะ แล้วก็ทีนี้ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งที่สนับสนุนให้บุคคลเหล่านี้ได้มีงานทำแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ